สิมาหัดขับรถพี่น้องจ๋าคือไปเร็วแต่สู
Not that.
สวัสดีจ้าพี่น้อง มานี่เด้อพี่น้อง สิมาหัดขับรถพี่น้องจ๋า เราไปเรียนมาแล้วนะเป็นเราไปเรียนมาเป็นรถแบบอะไรนะ เป็นรถแบบออโต้ก็คือไม่ต้องหมุนอะไรพวกนี้เลยพี่น้องจ๋าแต่ว่าวันนี้เราจะมา อ่าเป็นแบบเกียร์กระปุกรถที่อยู่เมืองนอกเนาะรถของพ่อใหญ่รถเรานี่แหละพี่น้องจ๋า ไปเราไปกันเลยพี่น้องจ๋าเรียนได้ใบขับขี่มาแล้ว ก็ต้องขับกันเลยพี่น้องจ๋านะจะรอดหรือไม่รอดก็ว่ากันไปอีกทีไป พี่น้องขอสิรอดบอมาเบิ่งด้วยจ้าพี่น้องมา มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ถ้าเบิ่งเด้อว่าผู้ใดสิแบบว่า ผู้ใดสิเครียดมากกว่ากันระหว่างคน ระหว่างคนเรียนกับคนที่แบบว่าอหยังก็ เฮ้ยกุญแจมันคือล็อกนะ กุญแจตอนแรกมาครั้งแรกเลยนะทุกคนเราก็ต้องต้องอ่าอะไรนะ เข็มขัดนิรภัยโอ้ตื่นเต้นจังเลย นี่นะ ก่อน อ่า this อันนี้ศูนย์เนาะ zero เนาะอันนี้ one ไปทางนี้หนึ่งลงมาสอง สามสี่ ห้าหกนะโอเค
Ja.
ตอนเราต้องใส่ไว้ที่เกียร์ N ตลอดนะทุกคนนะ ตอนแรกเราก็จะต้องแบบว่าถอยรถ you have to turn back เนาะ มาได้พี่น้อง ต้องก่อนที่จะ อ่าที่เมืองนอกเขาจะมีเลี้ยวขวาผ่านตลอดนะไม่ใช่เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะทุกคนนะถ้าเป็นที่บ้านเราก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะที่ที่นี่เลี้ยวขวาผ่านตลอดนะ ตอนแรกก็ต้องเหยียบ อุ้ยโซฟา อ้าวต้องขยับก่อนนะ
Okay.
หมุนไปทั้งพี อ๋อมันล็อก ก็เราก็จะต้องถอยหลังนะทุกคนนะ ถอยหลังแล้วก็ พี่น้องมันต้องมันต้องเลี่ยเลี่ยคาดออกแหม ไปไกลจังเลยอ่ะ ไม่มีคนนะทุกคนไปแล้วนะ เราต้องเลียคาร์ดไว้นะทุกคน
Okay. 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 Okay.
ไปใกล้เหรอพี่น้อง แล้วก็ ตบไปที่เกียร์หนึ่ง ตบไปที่เกียร์หนึ่งนะแล้วก็ ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วอ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาเกียร์เกียร์สองโอ้ยอย่าฉันดับเด้อพี่น้อง It's so fast นะวิม
It's not fast. You do now fourteen, fifteen.
สิบสี่ สิบสี่บอกว่าคือขับเร็วแท้พี่น้องตายตายตาย Go this way or this way?
To the right.
To the right นะคะ เปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวขวานะคะโอ้มันรถมันคือจัง
Liquid. You have to go here because I'm working there.
ไป this way ทางนี้เนาะทุกคน
Here to the left.
Here or the next one?
เลี้ยวซ้ายครับ
เลี้ยวซ้าย next one เหรอ next one เราก็ต้องแตะเบรกนิดนึง ดูซ้ายดูขวาให้ดี
Not too slow or are you gonna fall down?
นางบอกว่า อย่าขับช้าหลายมันสิดับว่าซั่นขับอยู่เกียร์สองเด้อทุกคน
To the left.
คอยก็ต้องโอ้ยโอ้ยอย่าพิษนั่นเห็นบ่ นะ
Always look everywhere, eh?
โอ้ yes นางบอกว่าขับรถอยู่ตรงแนมน้ำโอ้ยมันคือไปเร็วแต่สู
Not that.
สิไปส้นต้นไม้พี่น้องโอ้ยตายตาย ตายตาย
Be careful for that tree here.
โอ้ยเฮาก็แนมเฮาขับเฮาขับรถบ่ค่อยแนมกระจกเนาะ
To the right.
อะไรนะคะ
And concentrate on your
ซ้ายขวานะคะ
on the side you have to be.
ป๊าดมันรถคันนี้มันคือไปเร็วแท้ It's so quick สิบหกพี่น้องครับสิบหกขับเร็วแฮงน้องจ้า
It's a fast car.
เอาฉันก็จะต้องแตะเบรกไว้นะคะแล้วฉันก็จะเลี้ยวตรงนี้นะคะ
You have to go to number one now.
ตายแน่
Oh, you're in the back. Yeah.
ตายแน่ก็จะได้ดับกับบาทนี่แหละเอาไปเลยที่รัก อย่าดับนะ ไปเรียนกับคุณครูก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมทำไมเธอถึง อุ้ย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  ทำไมเธอถึงเอ่อทำไมเธอถึงเรียนอันเกียร์กระปุกเอ่อเกียร์ธรรมดาที่บ้านเธอขับขับเกียร์อะไรนะ ที่
A little bit more gas.
ที่บ้านเธอขับเกียร์คอยขี่ขับรถเนี่ยคอยแตะแตะอย่างก็แตะคลัตช์ไปตลอดเลยด้วยพี่น้องเนี่ยมีคนด้วยอ่ะน่ากลัวจังเลย
To the left.
อุ้ยดอกไม้สวย
Look good, eh? But nothing is coming.
โอ้เลิศอยู่เลิศอยู่
More, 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 more. Yes, yes, okay. Uh, more gas and then no number three.
โอ้ no number three
<laughs> Too fast?
yes
Then you,
เอาลองมันก็ได้
then you keep like this. Yeah, you got too slow to go to three now.
เนี่ยสิ
Yeah. Now you go back to two. And now to the right.
แต่แต่ว่าตื่นเต้นดีเนาะ <laughs> พี่น้องจักนาทีล่ะว่าถ้าได้ออกอันถนนใหญ่เด้อคันออกถนนใหญ่มากแล้วก็สิอันหยังก็เนี่ยนะ
Okay. I.
ดับเลยพี่น้อง
You have to. The left one you have to.
You have to press I forget โอเคทำจะ
Yes.
เป็นไงก่อน
No, you go in neutral.
หนูเท่าแล้ว
Yes, and then you start again.
โอเค start
No, first.
มันมาถึงก็ต้องเหยียบต้องเหยียบ
Yeah.
ต่ำๆ
Looking behind you, next to you. Look in the mirror here.
โอเค
And now to the left.
โอ้โหออกมาออกมาออกมามาที่รักมาที่รักเราต้องคีปคีปขับรถ
Yeah, keep on the right side.
ขับรถขับทางขวานะทุกคนนะ
Now gas and to number two.
โฟกัสแล้วก็ number two นะคะ
Yes.
โอ้ยจะมันดึกแห้งแห้ง
Too nervous.
not nervous but ไม่เนไม่ nervous อะไรเดี๋ยว this way นะ
Yes.
มันต้องเหยียบทุกครั้งอุ้ยเหยียบพิษอีกแล้วทุกครั้งนี่ต้องเหยียบเหยียบอย่างก็ you have to เหยียบคลัตช์ไว้ตลอดเลยนะ
Here.
next next one
Here, here, here. Yes. Out.
ขับรถอยู่ในสวนเด้อนี่ <laughs> พี่น้อง มาดูไปหัดขับรถ ขับไปเรียนมาเราขับทางขวานะ แล้วก็ไปนั่นมาเราขับทางซ้าย
Yeah, to the left.
โอ้ เบรก
Be careful, huh, because you always have to look to the other possible traffic.
เข้ากันแนมแต่ทั้งหนาเลยแล้วเนี่ยนะ น่ามาวัดระวังด้วยแนมสายแนมขวาให้ดี คอยขับอัน ขับอันเลี่ยเลี่ยคาดไว้ไหมเลี่ยขันขับเลี่ยคาดบ่ค่อยดีเด้อพี่น้องมันเสียหยังก็
A little bit more.
<laughs> อีนางงามจะเกาะต้นไม้ อีนางงามยานต้นไม้ โอ้ยโอ้ย
Ooh!
เราต้อง stop ก่อนนะเราไปทางนี้นะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยว
But you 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 you're supposed to be on this side of the road.
หน้าเลี้ยวหลัง yes เนี่ยบอกว่าคุณจะต้องชิดขวาไว้นะ แต่รถคันนี้มัน this car so fast เวม
It's a fast car, yes.
รถคันนี้มันมันบ่คือรถที่ข่อยเรียนมากรถคันนี้มันมันรถแม่แรงแหม
Oh, oh, oh. Yeah. Yes. Number one, yes. Now here. On the right side of the road.
จอดนะคะ จอด like this.
You are on the left side. You have to be on the road on the right.
Okay okay now I start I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  stop นะเนี่ย นะ
You're gonna park? You park there.
yes park here นะครับพี่น้อง
Yes.
โอ้ยมันคือไปเร็วแท้
But did you look first in the mirror? Boom! <laughs>
โอเคพี่น้องแค่นี้ก็ได้จ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย